สมัยพีทาโกรัสนี่ยังไม่มีเซเว่นนะฮะ พีทาโกรัสเป็นนักคณิตศาสตร์ที่มีชื่อเสียงมาก เป็นชาวกรีกใช่ป่ะ เกิดที่เกาะอะไรเนี่ยซามอส ไม่รู้อยู่ไหนนะทะเลเอเจียน ใกล้ๆกับเอเชียไมเนอร์เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการเดินทางไปที่อียิปต์แล้วก็บาบิโลเนียน โอ้ นักเรียนสมัยก่อนอียิปต์เนี่ยเขามีพีระมิดถูกไหมแล้วบาบิโลนเขาก็มีพวกอะไรอะเสาหินอะไรของเขาอะ ที่การที่จะสร้างพวกนี้ขึ้นมาได้ต้องเกิดจากการคำนวณอะ มันมีการคำนวณ เพราะนั้นพอเขาไปศึกษาในประเทศอียิปต์ เขาพบว่าชาวอียิปต์เนี่ยใช้เชือก13ปม ล้อมรอบไม้สามอันซึ่งปักอยู่ บนพื้นที่รูปสามเหลี่ยมเกิดจากการใช้เชือกล้อมรอบไม้สามอันเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก อ่านภาษาไทยยังงงเลยฮะ <laughs> ก็คือรูปมีรูปประกอบนี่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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เชือก13ปมนี่ไง นับยังไงวะเนี่ย13ปมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13จริงด้วยเชือก13ปมเห็นป่ะ แล้วเขาก็เอาหมุกมาปัก มันก็จะเป็นสามสี่ห้าใช่ไหมสามเหลี่ยมรูปเนี้ย นักเรียนเห็นไหม ฮะไม่ มันคนละเรื่องกันเปล่าไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เปล่า สาม สี่ ห้าเห็นไหม ไม่ธรรมดา เห็นไหมครูไม่ธรรมดา อ่า ไอ้เลขสามสี่ห้าเนี่ยนักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้าง เห็นเลขสี่ไหม เห็นเลขสามไหม เห็นเลขห้าไหม เลขไหนมากสุด ห้าแล้วด้านที่เป็นเลขห้าก็คือด้านที่ยาวที่สุดถูกปะ จะตรงข้ามมุมที่ใหญ่ที่สุดซึ่งสามเหลี่ยมรูปเนี้ยมุมที่ใหญ่ที่สุดเป็นมุม ฉากถูกต้อง ใช่ห้าเนี่ยจะตรงข้ามมุมฉากนะครับ ห้าตรงข้ามมุมฉาก แล้วก็สามกับสี่ใช่ไหมเขาพบว่าเฮ้ยการที่เอาเชือก13ปมมามัดกันอย่างเงี้ยแล้วมันเกิดสามเหลี่ยมมุมฉากได้เนี่ยแปลว่ามันมีและทำอย่างนี้ได้ทุกๆครั้งด้วยนะแปลว่ามันมี กฎกติกาบางอย่างหรือว่ามีทฤษฎีบางอย่าง อะไรนะฮะ ฮะ ต่อแล้วนะแปลว่ามันมีทฤษฎีบางอย่างเนี่ยที่ทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมาได้นะครับพีทาโกรัสเขาก็ไปคิดต่อเขาไปคิดอะไรมาต่อ ครับ ใช่ อ่า อ่า อืม อืม เอาเหรอ จริงหรือเปล่าใคร ใครบอกเรา อ๋อ อ๋อแล้วต้องถามว่าตำราที่เรียนมาเนี่ยมันเขียนถูกหรือเปล่าบางทีเขียนให้ขำๆนะฮะ เพราะอะไรรู้เปล่า เพราะว่าความเป็นจริงในสมัยก่อนน่ะมันไม่มีใครรู้จริงๆหรอกเผลอๆพีทาโกรัสไม่มีจริงด้วยซ้ำไปงงไหม เข้าใจไหมเข้าใจที่พูดไหม เออ เออก็มีเหมือนกันหลักฐานนี่ไงเนี่ยหน้าตาพีทาโกรัสเนี่ย <laughs> หลักฐาน <laughs> โอเคป่ะ ก็มันไม่มีไงล่ะ เธอ500 ปีก่อนคริสตศักราชอะ เออนั่นน่ะดินั่นน่ะดิเออเนี่ยคือคำถามนั่นน่ะดิ นะฮะสมมุติว่า ครูบอกว่าครูเนี่ยหน้าตาดีที่สุดในโลกนี้เลยนะฮะ เอ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งชื่นชมอย่าเพิ่งชื่นชมเสร็จแล้วก็ ในยุคต่อไปเนี่ยอยู่ๆมนุษย์โลกก็ตายหมดทั้งโลกเลยตู้มระเบิดนิวเคลียร์ลงนะฮะตายหมดทั้งโลกเลย และครูก็เขียนเขียนภาษาไว้ ภาษา ว่าฉันหน้าตาดีที่สุดในโลกเขียนไว้ที่ไหนไม่รู้อะบนแผ่นเหล็กสักอย่างที่มันไม่ระเบิดตอนสงครามนิวเคลียร์มา มนุษย์ต่างดาวก็บินมาที่โลกปรื๊ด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 ดาดีดาบินมาใช่ป่ะ สมมุติไง <laughs> ก็พูดแต่แรกแล้วว่าสมมุติ อะมนุษย์ต่างดาวบินมาที่โลกปุ๊บมนุษย์ต่างดาวก็เห็นแผ่นแผ่นที่ครูเขียนไว้บอกว่าโอ้ ครูไก่นี่หน้าตาดีที่สุดในโลกเลยนะถามว่ามนุษย์ต่างดาวจะเชื่อไหม เออก็ต้องเชื่อถูกว่าก็ตามนั้นแหละนะฮะเพราะนั้น จบจบเรื่องเล่านะฮะคือมันอดีตไงเราก็พิสูจน์ไม่ได้อะเนาะอ่าแต่ว่าเราก็เรียนไปนะฮะ ถามโดเรมอนถามทำไม อืม อะโอเค อ่าพีทาโกรัสเขาก็บอกว่าเอ้ย ด้วยไอเชือกเนี่ยเขาก็แบบมีความได้รับแรงบันดาลใจเนาะแรงบันดาลใจรู้จักไหม แรงบันดาลใจว่าแบบ เออทำไมคนอียิปต์เนี่ยมันทำสามเหลี่ยมได้มุมฉากได้ตลอดเวลาเลยวะอ๋อด้วยเชือก13ปมอ๋อเชือก13ปมมันคือสามสี่ห้าอ๋อไอ้สามสี่ห้าเขามานั่งคิดเพิ่มก็ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยม มุมฉากใช่ป่ะ ห้าก็คือห้าช่องก็สองอันเป็น square หรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยก็คือ25 สามเนี่ยก็คือจัตุรัสเป็นเก้าช่องแล้วก็นี่คือ16ช่องเขาพบว่า เก้าบวก16เป็น25พอดีเห็นป่ะคือเอาด้านประกอบมุมฉากเนี่ยด้านสั้นสองด้านบวกกันจะเป็นด้านยาว หมายถึงว่าต้อง square ก่อนนะต้องเป็น นับช่องก่อนนะนะฮะ เสร็จแล้วเขาก็คิดต่อไปว่าเฮ้ยแล้วถ้ามันเป็น combination อื่นอะคือมันเป็นเลขอื่นที่ไม่ใช่สามสี่ห้าเป็นเลขอื่นซึ่งมันมีหลายเลขใช่ป่ะที่เราเรียนแล้วอะ ไหนเรียนเรียนเลขอะไรกันมาบ้าง ฮะเรียนเลขอะไรกันมาบ้าง สามสี่ห้าแล้วมีอะไรอีก ใช่เหรอหกเจ็ดแปดเหรอ มีเหรอ ฮะ เนี่ยเหรอหกเจ็ดแปดเนี่ยเหรอ หกสอง12เอ้ยหกหกสามหก เจ็ดเจ็ดสี่เก้าแปดแปด64ใช่เหรอไม่ใช่ ใช่ไหมไม่ใช่ มีห้าสิบสองสิบสามใช่ป่ะ ห้าสิบสองสิบสามถูกไหมห้าห้าเท่าไหร่ สิบสองสิบสอง สิบสามสิบสาม จริงไม่จริงลองดู จริงถูกไหม เพราะฉะนั้นห้าสิบสองสิบสามเนี่ยมันก็เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรเหมือนกันฮะ มุมฉากเหมือนกัน โอเคป่ะ คือ คือมันมีหลายเลขมากเลยอะที่พีทาโกรัสเขาคิดเอาไว้อะด้วยทฤษฎีอย่างเงี้ยเขาก็เลยตั้งชื่อสิ่งนี้ว่าทฤษฎีของพีทาโกรัสเรื่องของเรื่องคืออย่างนี้นะฮะ แล้วครูก็จะบอกว่าไอ้ภาพพวกนี้คือไม่มีจริงสมัยก่อนนี่ถ้าเป็นภาพวาดนี่ ป่านนี้มันก็ละลายกลายเป็นขี้ผงไปหมดแล้วใช่ป่ะ <laughs> ไม่มี ไม่มีใครรู้หรอกว่าเป็นภาพอย่างนี้นะฮะ คือของสมัยพีทาโกรัสที่ยังเหลืออยู่อะ เออถ้ามันจะเหลือได้มันเหลืออะไรรูปปั้นน่ะอาจจะยังเหลือได้นะฮะแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่ารูปปั้นนั้นของใครถูกป่ะ แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ เหลือแค่ซากเหรอ <laughs> แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อะไรนะโรมโรมคืออะไรอะ ไปบุกยึดกรีกใช่ป่ะ ที่เขาสงครามมันอะนะฮะเขาบอกว่าเขาเล่ากันว่านะไม่รู้จริงหรือเปล่าด้วยนะเพราะพิสูจน์ยังไงก็ไม่ได้ไม่มี time machine นะฮะเขาบอกว่าสมัยที่เกิดสงครามเนี่ยเขาได้ทำการเผาห้องสมุดที่แบบเป็นที่รวบรวมความรู้ทางคณิตศาสตร์ทางอะไรพวกเนี้ยสมัยโบราณเนี่ยเผาไป80%นะฮะ คือเผาไปเกือบหมดอะเหลืออยู่20%แปลว่าที่เราเรียนกับปวดหัวอยู่ทุกวันนี้คือแค่20%เท่านั้นเองนะ <laughs> คือถ้าเกิดเขาไม่เผากันเนี่ยสงสัยป่านนี้เราเป็นจานบินออกนอกโลกไปแล้วนะฮะเราเก่งขนาดนั้นละ อ่าก็มีทฤษฎีเยอะแยะเลยนะในพีทาโกรัสนะครับ เนี่ย ทำไมอะ เงาเหรอ ไม่รู้เหมือนกันอนุสาวรีย์นี่ไงอนุสาวรีย์พีทาโกรัสที่เกาะซามอสนะฮะ อ่าเดี๋ยวจะส่งลิงก์นี้ให้ทางไลน์ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ปึ๊บ